สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเกมพบกันระหว่างทีมลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมแอสตันวิลล่าในการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านทีมลิเวอร์พูลนะคะฟอร์มในช่วงนี้กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวค่ะลงแข่ง สิบห้า นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง เก็บได้ สามสิบสี่ แต้ม ผลงานในลีกนัดที่ผ่านมานะคะเอาไปเยือนทีมวูฟแฮมตันค่ะเบียดเอาชนะมาได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ทำให้ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองในขณะนี้ค่ะและเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ยังบุกไปเอาชนะทีม เอ ซี มิลานด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะและผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้แล้วค่ะส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนะคะเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมแอสตันวิลล่านะคะลงแข่ง สิบห้า นัดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด เก็บได้ สิบเก้า แต้มฟอร์มกำลังดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะภายใต้การคุมทีมของสตีเฟนเจอราร์ดค่ะนัดที่ผ่านมานะคะเปิดบ้านเอาชนะทีมเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งทำให้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบ ในขณะนี้ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดนะคะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครั้งด้วยกันค่ะ มาดูที่การพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะคะซึ่งเป็นทีมลิเวอร์พูลค่ะที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะไปได้ สาม ครั้งแพ้ให้กับทีมแอสตันวิลล่า สอง ครั้งนัดล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นทีมลิเวอร์พูลนะคะที่เปิดบ้านเอาชนะทีมแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ มาต่อที่ สิบเอ็ด ตัวเล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในเกมนี้นะคะเริ่มจากเจ้าบ้านลิเวอร์พูลค่ะมาด้วยระบบการเล่น สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูนะคะเป็นอลิสันเบเกอร์คู่เซนเตอร์ฮาฟนะคะเป็นเวอร์จิลฟันไดค่ะยืนคู่กับโจเอลมาติฟส่วนแบ็กซ้ายนะคะเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กขวาเป็นอลิซานเดอร์อาร์โนกองกลางสามคนนะคะเป็นติอาโกอันคาทาราฟาบินโยและจอร์แดนเฮเดอร์สันสามประสานในแดนหน้านะคะเป็นซาดิโอมาเน่ดิโอโกโจตาและโมฮัมเหม็ดซาร่าค่ะ มาดูทางด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้างนะคะมาด้วยระบบการเล่น สี่ สาม สาม ค่ะผู้รักษาประตูนะคะก็เป็นเดเมียงมาติเนสคู่เซนเตอร์ฮาฟนะคะเป็นไทรอนมิงส์ค่ะยืนคู่กับเอสลีย์คอนซาส่วนแบ็กซ้ายนะคะเป็นแอชลีย์ยังแบ็กขวาเป็นแมตตี้แคชค่ะกองกลางสามคนนะคะเป็นดักลาสลุยมาเวลัสนากัมบาและจอห์นแม็กกินค่ะสามประสานในแดนหน้านะคะเป็นเอมิเลียโนบูเอนเดียโอลิวัตคีนและจาคอบแรมซี่ค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะราคาเปิดวันที่จะบันเป็นต่อลูกครึ่งควบสองค่ะดูจากราคาแล้วนะคะทีมลิเวอร์พูลเป็นต่อเยอะพอสมควรทั้งตัวผู้เล่นระบบทีมและฟอร์มที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ถึงแม้ว่าทีมแอสตันวิลล่านะคะที่เพิ่งเปลี่ยนกุนซือใหม่และทำผลงานได้ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องก็ตามนาทีนี้นะคะไม่น่าจะต้านทีมหงแดงลิเวอร์พูลไว้ได้และผลต่างประตูนะคะได้เสียน่าจะมากกว่าสองประตูขึ้นไปค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ